โอ้เพิ่นเป็นแห้งเมื่อกี้นี่บ่
แม่น
โอ้คือเป็นปุ๊บปั๊บไปไวว่าแท้บัดเป็นกะ
จะได้จับอันจับเงิน
เจ้าไปดีมีแฮง
ยังสิให้ได้บัดนี้
บ่เป็นหยังไงนางสู้ๆบ่เป็นหยัง
ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อแม่เด้อ
โด
โอ้แล้วก็ผ้าแล้วก็แล่น้ำลูกโอ้ยกระบะกระเบาะเนาะ
ไปแล้ว
อืมเจ็บแห้งไว้ล่ะ เจ็บแห้งจนให้
เมื่อยบ่
โอ้ยกระบะกระเบาะ ทั้งแม่ก็หาเงินหาค้ำหากระจอกกุญแจสั้นมือบื้นล่าวเมื่อกี้นี่
แม่นขอยก็ไปหายืมเงินแล้วมันยังว่ามื้อนี้ก็ได้
โอ
อยู่นี่ท่านะบ่จอย
้ ไปยืมเงินอีกก็นี่แล้วเนาะ
แม่น
เอามิแต่ว่าให้ดีให้เศร้าเด้อนางเด้อตั้งมุกตั้งใจเด้ออีหล่าเด้อ
นั่งถ่ายเขาน้องเต้นี่ท่า
โดยโดยเอาเอาสไปเดินทางพอดีดีแต่ว่าทางรถบ่จิตเพิ่น
ครับ เพิ่นไปอัน
แม่นแม่นขอยก็
มาเนาะ
อยู่ไสเลยลูกสาวไปเลย
อยู่รถประชิดถูก
โอ้
ใส่เห็นนะบ่เงินน่ะเห็นนะ
เห็นแล้ว
เนาะเมื่อยได้สั่นน้ำได้เดี๋ยวนี้
โอ้ ย เอาวัดแล้วบ่มันยังก็บ่ได้มีหันมีนี่บ่ไอ้นาง
เนาะเฮาก็ว่าสิเอาเงินเพิ่มให้เจ้าว่าสิไปไวๆเขาอันนี้เอาเอาเอาอีนางเอา
เอาเอา เอาให้เราเราก็ได้สะนวนเพราะว่าเรากับข้าวจะว่ารถ
เออสิให้ตอนนี้แล้วนี่เราก็พาวได้ซะ
โอ้เพิ่นเป็นแห้งเมื่อกี้นี่บ่
แม่น
โอ้คือเป็นปุ๊บปั๊บไปไวว่าแท้บัดเป็นกะ
จะได้จับอันจับเงิน
เจ้าไปใช่
ข่อยก็ไปสั่นน้ำได้ข่อยก็เนาะ
มาสิจับกล้องให้มามา มามาพี่
เอาล่ะ
เท่าเท่าไรเงินน่ะ
กุญแจ
โอ้ย
รถอยู่ใช่
เออ
ไม่รู้
ฮะ
โอ้กุญแจอยู่นำตัวเองก็หา
หากะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมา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 
อ่ะอ่ะอ่ะ
อันนี้ก็คือเป็นเงินทางแม่เนาะอันเพิ่นก็เซตมาบอกเขาก็ลืมเบิ่งอันขอความเพิ่น
อ๋อเพิ่นให้เอาให้เพิ่มบ่
เพิ่นได้ว่าให้เพิ่มเติมอันทางไอ้นางแมน
โอ้เพิ่นให้เอาให้เพิ่ม
อ่า ถืออยู่บ่นี่ข่อยก็ซัก
คอยแห้งฉันเมื่อยแบบนี้แหละคืนนี้ก็ได้
เออ
เออ
อันนี้เมื่อยแห้งแบบนี้ค่ะ
เป็นนานาเงินสองแสนเศร้าปลายมันเสาได้เอ่ยเพราะว่าสองร้อยดอลเนาะก็แยกให้ลายนั่นแหละมันก็นี่หันเนาะตามในคลิปพ่อพี่น้องเอ้ยก็สี่ล้านอ่าสองแสนเศร้าพันกีบปลายสองพันสองแสนเศร้านี่
เออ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  โดย อ่าอ่าแม่น อืม อืมอืม
อืม
ให้เธออีนางเพิ่มเลยนางเด้อ
อืม ปลาไม่ให้ไอ้นางเลย
โดยโดยโดย
เฮาก็สั่นตาม <laughs> ตามเจ้าได้นี่
โดย
โดย
เออซอยทางแม่เพิ่นเพิ่มเติมมาให้อีกเล
สั้นเนาะ
โดยโดยเอาขอขโมกขอบใจเด้อแม่เด้อที่ผากซอยโลกก็ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮง
ยนางเด้อ โดย
ยังสิให้ได้บัดนี้
บ่เป็นหยังไงนางสู้ๆบ่เป็นหยัง
ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อแม่เด้อ
โดยเพิ่นก็เพิ่งเห็นคลิปไอ้นางเอ้ยเนาะเพิ่น
เอา
โดยโดยไปแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
ก็เลยว่าเพิ่มเติมอีกเนาะ
โดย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 เอ้ยขอบมุกขอบใจ
โดยโดยเอาสู้ๆเด้อ
ค่อย
ได้อ้าวสู้ๆเด้
เอ้ยเด้อสู้ๆอ่ะ
โดย
อเอ้ยเด้อ
เป็นกำลังใจให้
โดย
โดยโดยโดย
อ่ะสู้ๆโอ
แล้วกับผ้าน้ำดุพี่น้องเอ้ย
้ยเนาะ เหนื่อยเด้บาดสั่นเนาะ
โอ้แล้วก็ผ้าแล้วก็แล่น้ำดุโอ้ยกระบะกระเบาะเนาะ
ไปแล้ว
โอ้
โอ้ข้าวน้ำลูกพี่น้องเอ้ยเนาะทางเฮาก็ย่ำบ่ทันนั่นแหละเนาะ
เออเอาเงินให้ก็แบบผ้าเนาะ
ยันแบบว่าแม่น ข้าวเร่งด่วน
อืม อืมเจ็บแห้งไว้ล่ะ เจ็บแห้งจนให้
เมื่อยบ่
โอ้ยกระบะกระเบาะ ทั้งแม่ก็หาเงินหาค้ำหากระจอกกุญแจสั้นมือบื้นล่าวเมื่อกี้นี่
แม่นขอยก็ไปหายืมเงินแล้วมันยังว่ามื้อนี้ก็ได้
โอ
อยู่นี่ท่านะบ่จอย
้ ไปยืมเงินอีกก็นี่แล้วเนาะ
แม่น
เอามิแต่ว่าให้ดีให้เศร้าแล้วนางเด้อตั้งมุกตั้งใจเด้ออีหล่าเด้อ
นั่งถ่ายเขาน้องเต้นี่ท่า
โดยโดยเอาเอาสไปเดินทางพอดีดีแต่ว่าทางรถบ่จิตเพิ่น
ครับ เพิ่นไปอัน
แม่นแม่นขอยก็
มาเนาะ
คลินิกอีหยังนี่บ่
คำบ่จิตเพิ่นบ่มาเนี่ยจักสิไปไสเนาะเอา
ทำบ่จิตบ่มาก็จักแนวเฮ็ดยังว่า
โดยโดยโดยเอาเอา
ไปนำบ่
ไปไป
ไปก็ขึ้นท้ายรถ
เด็กกัน
โดยเอาพี่น้องเอ้ยทางเอ้ยนางกะ
โอ้ยได้
พาทางลูกสาวไปหาหมอเนาะทางน้องมวยเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยดี แต่ว่าอ่ามีรถบ่จิตเพิ่นมาเนาะ คำรถบ่จิตบ่มาจักเพิ่นสิแล่นหารถผู้ใดเนาะพี่น้องก็สิได้ใช้รถจอกรถจักรขี่ไปในบ้านแหล้วเนาะพี่น้องเนาะใครแต่ว่ามีรถ บ่จิตเพิ่นมาฮอดพี่น้องเอ้ย ทางเอื้อยเพิ่นก็สั่นมืดๆล่าวๆเมื่อกี้นี่เนาะทางลูกสาวเป็นแห้งว่าซั่นพี่น้องเอ้ยต้นไห้ทางน้องมวยก็ได้ อืมอ่ะสบายดีเท่านึง
สบายดี
โดยโดย โอ้ยเมื่อกี้นี่กำลังนั่งกินส้มมะขามอยู่ว่าอันอีหยัง
เพิ่นเอิ้นออกมาบ่
อัน น้องอันนั้นเด้เอิ้นนะ
น้องคำนะ
อ่าน้องคำเอิ้นแม่แม่มานี่ว่าบัดเข้าไปว่าเอื้อยเราเลยสั่น อยู่แบบนี้เอาออกไปว่า อิหยังเราว่ารถใหญ่ไผน่ะว่ารถใหญ่บ่จิตว่ะเราว่าอยากหารถพาไปห้องหมอแน่หรอตอนนี้น้องมวยนั่น อาการหนักแล้วล่ะ
เบิ่งเพิ่นก็ต้นเหลืองเนาะมึงเพิ่นก็เนาะ
น้องมวยจนเลืองได้บ้างเนี่ย
เหลืองเราเราอดเราย่านหมอน่ะเราไป
เหลืองเลย
โอ
หาหมอเราคือเราย่า
บ่
้
นหมอ
แม่นอีกอย่างทางน้องเพิ่นก็ย้านแบบว่าย้านแม่เงินบ่พอแน่นะ
เออยาเขาซักยาหยังคืออันยังเออ
นี่นะเรากำลัง
เออเพิ่นว่าสิไปคลินิกเพิ่นว่าถ้าเป็นไปได้ก็เอาสิคลินิกอยู่น้ำบ้านนี่แหละเพิ่นว่า โอ้ข่อยก็ต้นสั้นต้นเส้นสะนวนมาแซวเงินนั่นทั้งแม่เพิ่นมอบให้อีกที่หนึ่งก็นี่ก็ต้นสั้นนะ จับเงินก็ฮอดบ่เป็น
คือติดแต่งมานี่
โย่สั่นไปนำกันหั้นแหละเนาะ
เออสั้นมันน้ำกันเลย
เออ
ย้าน
เอามื้อนี้วันอาทิตย์เนาะ
อืมมื้อนี้วันที่เพิ่นขึ้นโบสถ์บ่
ใจ
คือขึ้นค่ำแท้วะ
อืม มื้อนี้เพิ่นสิคือสิพาไปคลินิกนี่มั้งบ่จอยเพิ่นบ่ได้ไปนำน่ะถิ่มฮอดบ่จอย
สองโมง บ่บ่บ่แม่นว่าทิ่มได้เพิ่นป้านำบาบอสเพิ่นพากนำบาบอส
อ๋อ เพิ่นฝากนำว่าบอสบ่
แม่น
เอ
คุณพ่อมาบ่เอ่ย
อ
แม่น
อืม เราก็จนสั้นจนเช่นเมื่อกี้นี่เอ้ยนางเราก็จนว่า ป้าฮอดคำข้าวเราก็ได้
กำลังกินข้าวบ่
แม่นทางเรากำลังกินข้าวเลยกินข้าวกับปลาอันว่าเอ้ยปิ้งให้สู่กันกินนั่นแหละ เราก็ว่ากำลังกินแซ่บอยู่เราว่าว่าลูกเป็นหรือป้าฮอดคำข้าวเราก็ได้
อืม
เบิดความแสบเลย
เฮ้ยไปเก็บสาดขึ้นนี่
แม่นเบิดฮอดความแซ่บเลย
อันนี้ตีแปลกเลยเนาะ คุณพ่อมาฮอดแล้ว
อืม อืมอืม
บ่แม่น
นะ
บ่แม่น
เขาโหวต
เขาโบสถ์ไผสิว่าเขาโรงเรียน
เขาคล้อง
มันต่างมันต่างกับบ้านเฮาบ้านเฮาวัดเนาะอันนี้
อืม
หมดแล้วมันศาสตร์คนละศาสนา
โดยแม่น
เก็บไว้แน่สาดน่ะ
อันนี้
อืมหายสั้นนะว่าสำนวนเจ้า
หายสั่นแล้วบัด
สมุกแล้วยังสั่นอยู่มือน่ะ
โอ้เนาะตกใจได้อเฮ้ย
เออ
ใจ
กะทันหันแบบนี้ก็เนาะ
ตกใจเลย
ใจหายเบิดแล้วอันนี้นะ
เมื่อคืนนี่เขายังตกใจนำเรา
เออ
อันนี้บ่เห็นหยังอันนี้ไปบ่เป็น
น้องลุกบ่ได้แบบออกมาบ่ได้เลยแบบเว้าความง่ายเหี่ยวก็หมองเลย
โอ
อ๋อน้องเพิ่นน่ะบ่
้
เออแต่คืนนี่แหละได
อ๋อ
ก็เว้าง่ายๆก็เว้าขี้เดียดอายเนาะก็คือแบบทั้งขี่ทั้งห้าอยู่หม่องเดียวเลย
อืม เออหม้องเดียวเลยให้น้องเพิ่นเอาขอ
อื
บ่เป็นหยังพอสิออกอยู่นอกก็ปิดประตู
ม คันข้าวนะเนาะคันข้าวมันออกมันลอยนะต้นโต
ให้น้องเพิ่นปฏิบัติ เออน้อง
อ้าว
ไป
หลาน
เมื่อกี้นี่ก็ข่อยไปซ่องเบิ่งเพิ่นอยู่ในรถกับน้องมวยน่ะเดืองไว้ได้
บ่ได้เลย
ข้อยยังเออว่าแต่เช้าพุ่นแหละข้อยก็ยังว่าเออพัง
บ่แม่เราก็พังๆแบบตาม
อืม
อืมข้อยว่ามันพังบ่ได้
อาการลูกหั้นแหละเราก็เนาะ
เพราะว่าพอจั่ง
เออ
อืม
ใดก็ลูกบ่ไปเดะซะเนาะ
อืม
ว่า
เลาก็
อืม
ง่ายๆคือทั้งแม่นี่อยากให้ไปหากแต่ว่าคือทั้งน้องมวยนี่
เลาก็อยากให้ลูกไป
เออมัน
พังอาการตัวเอง
รู้โตนแม่
แต่เช้าพู้นใดเลายั่วไปโรงหมอน่ะแต่เพิ่นบ่ไป
เออ
อื
ได้ยินแม่แล้วว่าน้องมวยนั่นรู้โตนแม่คิดว่าแม่นี่บ่มีแน่แต่ก็เลยบ่อยากให้แม่ลำบากหากู้หายืมเงิน
ม
แม่น
แต่บัดนี้น้องเพิ่นก็เลยว่าพออยู่ได้แล้วอยู่ไป
อืม
อ
แม่น
หั้นสินะตามที่ว่า
ื
โรค
ม
แม่เพิ่นเว้าให้ฟังนะ
โรคที่เราเป็นมันบ่บ่พังนำเราติบาดนี้มันลามขึ้นเรื่อย
เออ
เราย้านแม่เราเบิดเงินหั้นแหละเนาะ
เออ
แม่น่ะอยากน้องเพิ่นก็บ่อยากให้แม่นี่มีหนี้มีสินแบบนี้แม่ก็ว่าบ่มีก็สิได้ไปหากู้หา
อืม
อืม
ยืมมาเด้เพื่อสิได้พาลูกไปรักษาแบบซี้หั้นนะ
แม่นเฮาดีเราก็ไปหามาใส่เพิ่น
อ่าแล้วบัดนี้บัด
สงสัยเมื่อยแฮงอะดิอันนี้เนาะ
เออเมื่อยคืนแล้วก็เมื่อย
มันรอบบ่ายเด้เด้นี่
เออ
อืม
เพราะว่าเมื่อคืนเราเป็นแต่ช่วงอ่าสามโมง
รอบบ่ายสองโมงสามโมงยังแล้ว
สามโมง
กลางคืนจนฮอดสี่โมงจนป่านนี้ยังบ่ได้เช้าเนาะ
อืม
แม่นมันบ่หยุดเลยบัดนี้
โดย
เออ
ปกติแล้วเราเป็นคราวเดียวเราก็เซาก็มื้อวานก็เล่นกันอยู่
อื
อืมเมื่อวานนี่ก็ยังสดชื่นอยู่เมื่อ
ม
แม่นสดชื่นอยู่
วานนี่ มื้อนี้ถือว่าโอ้
ว่าแต่มื้อนี้มื้อนี้หนักเลยแหละลงเลยแหละมื้อนี้
อืมถือว่า
ว่าแต่สามโมงปานนี้ยังบ่ทันเลิกเลยยังกลับ
อื
ละเมิดเรื่อยอยู่
มอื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 ม บ่เบิ่งเฮาเบิ่งตอนที่เราลาออกมาแต่ห้องตอนแม่เราไปเอาก็ดิ สำนวนบ่เห็นบ่ตอนเราออกมาแต่ห้องนะ
บ่เห็นแล้วเนาะ
ตอนเอื้อยนางเอาลูกเราออกมาแต่ห้องนะเฮาแบบบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะก็แบบว่าเฮาตื่นเฮาว่าง่ายๆก็ย้านน่ะนะแบบแบบเซ็น
อืม บ่เห็นเข้าห้องน้ำบ่กี้นี่นะ
น้องเหลืองหมดแล้ว
ข้าวก็บ่กิน มื้อคืนนี้ก็ออกมาก้อย
คือ
บ่กินบ่ได้เด้อมื้อนี้มันตีขึ้นอย่างเดียวเด้มีแต่น้องฮาก
กินส้ม
เออ
เอาเพื่ออยากกินฉก
ออกมารถด้านย่างน่ะจนสิล้มได้น้องมวยนะ
แบบสบปากสบคอจังซี่บ่หมากเนาะ
แม่ซูมมา
เราเต็มที่แล้วแต่เราครึ่งโตเลยเองซื่อๆ
มันบ่ อยากชื่นบ่ซั่นซะ
อยากคล้ายๆกับน้องนอนโรงหมอนะอยากกินเบิดส้มอิ
อืม
เอ
หยังอยากกินแบบ
อ
อยาแล้วเพราะว่า
เออ
ืม
มันขาดในตัวเรามันขาดหลายอย่างแล้ว
อืมๆๆ
น้องอดมานานแล้ว
มันมันบ่ขาดอาหารหา
เอออดมาเหิงแล้วมันก็
คือเขาเว้าแน่เนาะ
อยากไปทั่วทีปเด้อเนาะ
เออบัดนี้ม
เฮาบ่ได้กินหียังเฮิงเนาะ
แต่หากออกหากออกมันกินข้าวบ่ได้บัดนี้
เออๆๆ
มันก็ขึ้นไปทุกที่คืออยากศพอยากหยัง
อืม โดยแม่นแม่น
โอ้ ย
เฮาเห็นก็นี่ก็ สำนวนว่าเออเดี๋ยวอันกินข้าวแล้วน่ะสิอันมอบเงินให้เพิ่มว่าซั่นนะเงินอันผู้แม่เอาให้นั้นนะ
อืม เขาก็บอกย้านเราไปนี่ไปหั้นหั้นแหละเนาะอืม
แล้วเราปุ๊บปับปุ๊บปับข้าวเดียวเฮ็ดหยังนำก็บ่ทันเมื่อกี้นี่นะจนสั่น
มันบ่มีธาตุยามันมีแต่ธาตุเบื่อแล้วบัดนี้
แม่นๆกินหยังก็บ่อยู่แหละ
กินหยังก็บ่ได้มีแต่ธาตุเบื่อมันตีออกอย่างเดียว
แม่น เฮากินก็มีแต่ห้าออกเบิดแล้วบัดนี้เนาะ
มีแต่นอนเข้าน้ำเท่านั้นแหละเนาะ
แม่น แม่น
ข้าวน้ำเกลือ
อืมเข้าน้ำเกลือ
โอ้
อืม
โอ้อันตรายแบบนี้นะปะละเลยบ่ได้เด้อันเว้า
ใช้เวลาเรื่องนี้แหละ
อืม
อยู่บอกอยู่บอกเมื่อวานนี่นะเพราะว่าเรามันก็เป็นโดนนานแหละเนาะเดือนสองเดือนแน่
สองเดือนปลายแล้วเป็นนะตั้งแต่ว่าอยู่ไทยผมว่าเนาะเราเป็นนะ
ไว้เฮิงจะปัวยาก
แม่นตอนนี้ก็ยัง
หมอเออใช้เวลารักเวลารักษานี่เหิง
อืมตอนนี้เพิ่นก็ยังว่าให้ไปหาหมออยู่ถ้าเป็นไปได้อยากให้หาหมอผู้เพิ่นเว้าเนาะ
มันบ่ มันบ่คือเป็นนำบาดนำแขนนำขาเราเดะเราแนมเห็นเนาะเราปัวได้อันนี้มันอยู่
แม่นแม่นแม่น
แม่น
ในจักมันสิเป็นหยังก็บ่รู้
แม่น
น้องก็บ่ค่อยไปหาหมอ
เฮาอะมองบ่เห็นเนาะ
อาตัวเนาะกะทันหัน
มันเป็นภายในนี่มันยากเลยพี่น้องเอ้ย
ยากเซาก็ยาก
แม่น อืม
มันแบบว่ามันเมื่อยน้ำเลือดน้ำยางเฮาออกมาแล้วเนาะมันบ่จุดบ่หายเว้าซั่นซะ
แม่น เออ เรา เราปัวท่านแต่ที่แรก
แม่น
อืม
ก็ไข้มันกำลังเริ่มเป็นจังซี่น้องก็
อืม
โอ้ยคือเป็ด
เลยตามเลยว่าซั่นซะ
ปาก
คือจังเออพออยู่พออยู่พออยู่
โอ้ย
อืม
พออยู่มันก็ล่ามไปเรื่อยล่ามไปเรื่อย
อืมว่าง่ายๆก็แบบเขาว่าเขาเป็นประจำเดือนยังว่าเป็นสองชั่วโมงมันหยุดเนาะ
อืม
แม่นผู้หญิงก็จัง
อันนี้มันแบบบ่หยุดบัดมันยังเดือรังไปเรื่อยๆเรื่อยๆเอาจนว่าบ่ได้กินข้าวกินน้ำบัดนี้
แม่น แสดงว่ามันบ่ปกติแล้วเนาะอืมมันบ่ปกติแล้ว
กินหยังก็แบบแพ้ไปเบิด อืมน้องเพิ่นอาการหนักอะเด้
แต่ว่าน้องประคองตัวเองมาจนดอกปานนี้
อืมอืม
ปวดโพเนาะเฮาก็โอ้ยบ่เคยเห็นเทื่อเฮาก็
มาก็มาเห็นแม่พ่อแม่ก็บ่ค่อยมีเงินมีคำบัด
ถ้าแม่นว่าบ่ได้กินปิ้งปลาคือสิบ่เห็นเนาะ
เอ้าย่อปิ้งปลาคือให้เพิ่นเพิ่นก็นั่งกินเพิ่นว่าแซ่บๆว่าซั่นว่าปุ๊บปั๊บข้าวเดียวหั้นนะ
อืม ปรับค่าเดียวนะกินน้อยเดียวนึงก็
โคมเตาเลย
ว่าอันโอ้ยว่าแม่ว่าอันลูกเอิ้นเนาะแม่ว่า
แม่นางอ่อนคำได้เอิ้น
อ่า
แม่มาเบิ่งเอื้อยแน่ว่าเอื้อยเป็นหยังวะ ก็เลยว่าเข้าไปเบิ่งแล้วว่าโชมกันออกมาว่า
อืมยังดีได้ยังทีมงานสายบุญยังบ่เมื่อเนาะทางบ่จิตบ่หยังเพิ่
เออ
เออ
นก็ได้ จวดจาดไปคราวเดียว
ใครแต่ว่ารถบ่จิตมาคำว่ารถบ่มีรถใหญ่ก็สิได้พากันใช้รถเจาะจัก
ไปอยู่มีรถใหญ่ อืม
เออ
ชุ่มกันไปแน่นี่
แม่นแล้วจำเป็นแล้วรถหยังก็ห้าห้ามแล้ว
จำเป็นแล้วบัดนี้ ก็
ว่าน้อง
นี่ยัง
สิว่านี่
เพิ่นครึ่งตัวเองบ่ได้แล้วมันลอยไปแล้วเพราะมันเป็นแต่เทื่อมันสิลอยแล้วเมื่อย
ดีจังวะ แม่นแม่นแม่น บ่มีเรี่ยวแรงเนี่ยเนาะ
บ่มีเออ
แม่นแม่น
อันนี้บ่มีนำโรคก็ซอบ่มีนำบ่ได้กินข้าวหากเอาอีกมันเบิดเลยเด้
เออ
อื
คนเฮา
แม่นแม่น
มมันพลอยบ่แหละเนาะ
บ่มีแนวพึ่งแล้วเออ
ข้อยเคยเป็นอยู่เป็นกระเพาะนี่
เมื่อยพลอยบ่แหละ
ทางขี้ทางหากเนาะเว้าขี้เดียดละอาย
แม่นแม่น
วินหัว วินหัวอันนี้
นี่วินหัวเว้า
หัว
อ๋อลุกบ่ได้
เนาะแฮ่งหนักอันนี้
อ้าวแล้วลุกขึ้นมาแล้ววิ่งหัวเรียกล้มแม่แล้วสู้ออกมาแต่อันประตูแล้วให้ให้บ่จิตไปรัดเอาทั้งหน้าผมมากินนี่
คือกันล่ะ ตัวกระเพาะนี่ก็คือกัน
เอาวินหัวน้องเป็นนะ
ถ้ามันหนักหนักแฮงนะเออ
แม่นเทิงเจ็บเทิงอิหยัง
วินหัวตาลาย
แต่น้อง
แล้วก็วินหัว
ลอย
อืม
แต่น้องใจเราใจแข็งซื่อๆใจแข็งเป็นเพราะแห้งเลยในตัวเราใจแข็งไว้ซื่อ
แข้งลอยขาแล้วเลย แม่นแม่น
<coughs> ได้ง่ายนี่คือ
อืม
เราบ่อยู่
น้องมวยนี่ก็เราสิใจแข็งนี่เราคิดใส่ครอบครัว
แม่นคิดนำแม่เรา
คิดนำแม่นี่บ่มีแน่อีก
อืม
ตัวแม่
อย่างบัดพ่อก็บ่มีสินะ
แม่น
พ่อก็บ่มีมีแต่แม่ให้แล่นหาเงินนะ
ยังนี่เด้ส่งหัวเมียนี่ก็ได้เออ
เลยนะ
เข้าห้องน้ำก่อน
มาขึ้น
หล่นตบเลย
ได้แล้วไม่โทษ
ตายแล้วผู้โชนี่ว่า
โอ้โห
โอ้ยเนาะเอาออกไปแล้วล่ะเอ้ย
เออ เอาค่อยเอาไปค่อยเอาไป
ของท่านตัวเนี่ย
โอ้ย
เห็นเลยโอ้ยกะกะบาปอยู่น้องบอยก็ได้เนาะอองเมียบัดมือมาดิ
ไปใช้บ่ได้แล้วเมื่อวาน
จะหน่อยไปห้องน้ำจะหน่อยไปห้องน้ำ
เออ
จนตัวเมียสิย่างได้อยู่แล้ว
บ่ไหวแล้วเนาะ เออเมื่อยแล้วเราก็ได้
เออแม่นแล้วเฮาก็ต้องดูแลตอนเฮาเพิ่นย่างได้ผู้แล
เออ
อืม
เนาะ
พอก็เจียพอก็เช็ดบ่ได้แล้ว
เนาะ อืม
อืมแม่นมีแต่ว่าจับอัน
มีแต่คือน่ะ
เออ
เออซอยทางนอกไปแล้ว
ไทยเฮาเว้าอันนี้มีแต่ว่าไปสั่งไม้อันนั้นได้ให้เราช่วยตัวเองลองเบิ่งเนาะอ่า
แม่น ไปหาใหม่อันนั้นแหละ
อืมสั่งไม้สู้กี่แห่แล้ว
บ่ได้ระยะหนึ่งเดือนพุ่นแหละเออไปสั่งไว้เนาะเพื่อได้เพื่อหยัง
แม่นแม่น
เออก็บ่แพงดอกไม้นั่นน่ะมันเป็นไม้ธรรมดาเฮานี่ บ่เอารุ่นแพงเด้ถ้า
เอารุ่น
บ่
รุ่นแพง
ธรรมดาเนาะ
เอาแบบเอาแบบจับไปครอบไปเนาะแบบมีตัวครอบ
ก็ห่วยสองพันปลายพู้นแหละ แม่นพอได้ครึ่งเฮา
อื
พอได้
ไป
ม
ครึ่ง
หั้นนะเออ
เป็นไม้เล็กตัวครอบเฮาคอย
เออ
พอได้สู้เฮาไปว่าซั่นซะ
ยู่ไปเนาะ
พอได้บ่ให้
อืมข้อยก็ให้เรานี่
ถ้าเราบ่ทัน กับโลกแล้วมันเป็นลามไปใหญ่แล้วมันก็ยาก
อืม
แม่นแม่น
มันต้องใช้เงิน
บ่ก็คืออันที่ว่าเราเว้าเราเว้าพบอันอยู่ในเฮือนน่ะเงินตัวเจ้าให้เช้านี่ไปใช้หนี้ค่ายาตัวที่ผ่านมาหันล่ะว่ะ
อืมแสนปลาย
อ่าแสนปลายแล้วบัดนี้ก็ยังเหลืออยู่แสนปลายแล้วบัดนี้จะให้อีกก็นี่สองแสนบ่
ยังอยู่แสนปลาย แม่น
สองแสนปลายก็สิตื้มใส่กันกับ
ประมาณสามแสนปลาย
ทำไปห้องหมอคลินิกอยู่บ้านอันจะไปตอนนี้ก็เบิดแล้วเนาะเพาะเอาว่า
เบิดเบิด
อืมคลินิกก็รับล้านสองล้านพู้นแหละ
ทีนี้ก็เบิด อืม แม่น
แม่น
อืม
ต่ำสุดก็หกเจ็ดแสน
อืมเจ็ดแสน
อืม
มันต้อง
แปดเก้าเนี่ย
แม่น
ก็บ่แน่
เพราะ
หมอบ้าน
อิงตาม
ว่า
เฮาคือว่ามันใช้
หืดยาทานางพยาธิเฮาเนาะว่าซั่นซะเออ
แม่นมันใช้เงินตลอด
ไปตามพยาธิพยาธิเป็นแห้งได้นอนห้องหมอก็เสียหลาย
แม่น แม่น
ถ้าพยาธิเป็นแบบบ่รุนแรงก็อาจจะไปซักหืดซักยาก็กลับมา
ยากเลยเราก็เนาะ
ก็สิเซา
อืม
ถ้าวุ่นมันรุนแรงก็จักหน่อยก็ออกมาแล้วก็ส่งต่ออีก
แม่นแม่น
มันต้องไป
อืม
บ่หากแต่เบิ่งน้องนี่ถ้าว่าไปหาหมออยู่คลินิกอยู่นำบ้านนี่เนาะ เฮารับรองว่าหมอเพิ่นบ่ให้กลับมาแน่นอน
แม่น
เฮาเบิ่งอาการน้องเพิ่นตอนขึ้นรถนะ
แม่น
ไปสอบนำรถน่ะน้องเพิ่นจะแสดงว่าเจ็บแฮงน้องเพิ่นไห้เด้เมื่อกี้นี่
อืมบ่แม่นมันแบบว่ามันบ่ไหวแล้วหั้นนะ
มันบ่ไหวแล้ว
แม่นเนาะ
ร่างกายบ่ไหวแล้วคิดว่า
เราคิดว่าร่างกายเราบ่ไหวมันเฮ็ดหยังบ่ได้เด้
อืม
เทื่อมันบ่แรงปานนี้เดะมันกินข้าวกินหยังได้อันนี้มันกินข้าวบ่ได้ ฮากแต่สามโมง
เราบ่ได้กินข้าวแต่แต่เมื่อคืนนี้เลยแม่นบ่
ห่างกันแต่สามโมง
บ่ได้กินเลย
อ้า
อืม
ก็มันสิว่ามันลงแรงแล้วบัดนี้
เนาะ เออหนุนแฮง
เออบัดกระเพาะกระเพาะกระเพาะมันก็มันตอบใส่กันเลยกับโรคที่เราเป็นอยู่หั้นน่ะ
มันหนุนแห้งเลย อืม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 
อืมๆๆ
อันนี้กระเพาะก็ขึ้นนำบัดนี้ มันก็เลย
โอ้ ยมาเห็นมันนี่ก็อุกใจเด้เนาะพ่อเนาะอุกใจ
กลายเป็นเรื่องใหญ่เลยบัดนี้ แม่น
ก็อุกใจอยู่เลยเออ
เบิดผู้หนึ่งกับผู้หนึ่ง น้องแต่ผ่านมาแล้วบัดลูกไอ้นางต่อบัดนี้โอ้ย
ซอยเพิ่นจนดึกๆพุ่นล่ะนึ่งข้าวก็บ่ต้องดอกก็ไป
ทางนี้ท่านในเมื่อบิดซ้ำเนาะ
อืม
เออ
แม่นแม่น
เออทางนี้ก็โอ้ย
ก็ให้เพิ่นไปแต่เช้าเพิ่นน้องเพิ่นว่า
เป็นอีก
อืม
ฟังมาก่อนฟังมาก่อน
อืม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 
อืม
ไปโลดไปโลดบ่ต้องไปโลดเออ
ทั้งพ่อแนะนำเพิ่นให้ไปแต่ว่าเพิ่นพังเบิ่งก่อน
เออ
เราก็แบบว่าแบบอยากพังอาการตัวเองว่าเออซัวสู้ได้อยู่หั้นนะเนาะ
เออใครแน่
พออดไปแล้วอดไป
เออ
ผู้เทื่อน่ะ
ซั่นซะเนาะ
เออ
มันอดได้มันเซาเด้
แม่นแม่นแม่น
บัดมื้อนี้มันบ่เซาเด้มื้อนี้
เฮาก็อีกอย่าง
อาๆ
เออ
ก็มื้อนี้ก็เพิ่นสิบ่เซาน่ะข้าวเพิ่นบ่ได้กินเลยเด้
เออบ่ได้กินข้าวเพิ่นฮากคืนนี้ทั้งฮากทั้งขี้ทั้งอันนั้น
อื ม
บ่ได้กินเลยวะ
เว้าขอขออนุญาตนำ
โดยแม่นแม่นแม่นเออบ่
เออ
โดยโดย
เป็นหยัง
ก็บ่มีแนวสิช่วยแหละเฮ็ดจั่งใดมีแต่ว่าแนะนำไปอย่างเดียวแหละ
อืม
แนะนำไปหาแพทย์หา
อืม
เออเราเบิ่งกันก็เบิ่งแต่ตาซื่อๆบ่จัก
หมอเพิ่นแน่เนาะ
โอ้ยแม่นน่ะแหล้ว
หยัง มีแต่
อืม
ใส่แพทย์ใส่หมอได้เนาะเออเป็นพ่อเป็นแม่เฮาเฮ็ดได้ซะ
ยาดีวินยาปรุงให้กันกินเออ มันก็บ่เซา
ว่าแล้วเราก็เป็น
รักษาเฮา
พยาธิแบบนี้เราบ่แม่นหมอก็เบิ่งแต่หูดูแต่ตาเนี่ยเราเฮ็ดหยังบ่ได้เด้ซะ
เออคิดบ่ออกแหละ
อืม
รู้
ได้
มันสิ
จักโรค
แต่คำ
หาเต้น
ก็เรา
แนะนำแหละ
หาแล่นใส่เนาะ
รู้จักโรคเราก็บ่จักยาแก้เนาะจักสิเฮ็ดจั่งใดเราบ่มี
อืม แม่น
ก็เลยว่าเอ้าเดี๋ยวเราก็ตัดสินใจไปพู้นแหละอิหยังก็อย่ามันเสียก็เท่าใดก็บ่ว่าแหละ
อืม แม่นขอแต่ว่า
อา
พอได้คนยัง
คนดีคนเศร้าเนาะ
ๆแม่นแม่น
เออ เอาคนไว้ก่อน
คนไว้ก่อนเงินหามหลัง
โดยแม่นความ
อืม
เฮ็ดได้ซะ
พอกู้ก็กู้พอ
เงิน
เนาะ
ยืมก็ยืมได้เนาะ
แม่น บ่ตายเราก็คือสิหาได้ว่าซั่นซะ
แม่นแม่น
เออ
พอได้นะ
ตัวนี้มันจำเป็นแล้วตัวนี้
แม่น ลูกนี่เพื่อเรา
จำเป็นเลยค่ะ
เป็นมือหนีบตีนแล้วอืม
สิได้มันปานนี้มัน
อ่า
ใช้เวลา
เพื่อสิใหญ่
โอ
เออมัน
เนาะ
้ย
สิใหญ่ส่ำนี้
เออ
อืมแม่นความพอ
สิได้เพื่อสิเป็นเศษเป็นสาว
โดย
โธ่
ยากเบิดเงินหลายเติบ
อืม เมื่อกี้นี่เราก็เนาะจังไห้จังห้อง
โอ้ยข้อยยังตกใจนำเรา
เว้าร้อยล้านพันล้านนะนับบ่ถ้วนนะ <laughs> เพื่อสิเป็นเศษเป็นสาว
<laughs> ทั้งพอยังเบิดหลายเนาะเบิดนี่เนาะคิดใช้
แม่
เออ
ลูกผู้หนึงหมู่มาซื้อพันล้านสองพันล้านยังขายบ่ได้
ลำ
แม่นแม่น
อืมแม่นความ
ก็บ่ได้ประมาทเงินประมาทคำแต่ว่า
อะไรกองถมหัวก็ยังขายบ่ได้นะ
โดย
มันความสุขเฮาอยู่ในหั้น
แม่น
แม่น
เฮาขายลูกไปเฮาสิอยู่จังไดบัดนี้
ก็
แม่น
ขายลูกไปบัดว่าคิดน้ำหลังบัด
อืม
จักแบบใดแบบหนึ่งแน่เนาะพ่อเนาะ
มันบ่มีหม้องอยู่แล้วล่ะ
บ่มีหม่องอยู่
อืม
สำหรับพ่อวะจักแล้วผู้
ด้วยแท้
แม่นแม่นแม่น
อื่น
เออ
อืมขายบ่ได้ซะนะเนาะ
ซื้อบ่ได้เออ เงินคำก็บ่ติซื้อได้เป็นบางอย่าง แต่บางอย่างก็ซื้อบ่ได้คือกัน
อ่า
แม่นแม่น
ชีวิตคนเฮาซื้อยาก
ก็แม่นอยู่ว่าเงินคำซื้อทุกสิ่งทุกอย่างได้กันเนาะ
อืม
เออ
หากแต่ว่าขายลูกขายอย่างนี้ยอมได้พี่น้อย
อืม ซื้อชีวิตคนเฮาคือสิบ่มีไผขายดอก
อ่าก็คือว่าแล้วมันก็
ระวังนำเพิ่นเด้อเรื่องกระเป๋าสองผัวเมียนี่อะค่ะ เห็นปะไปทั่วทีปทั่วแดนเงินคำกำแก้วเพิ่นน่ะ
แม่นอยู่ทิ่มเรื่อย
อืม
ให้พ่อระมัดระวังเวลาเมื่อพูดน่ะนะเนาะเฮาก็บ่ฮู้เด้คนมาดิ้นมาหยังแม่นบ่
แม่นแม่น
แม่นแม่น
หลายคู่หลายคนจะสิไปว่าโอ้ยผู้นี้ผู้นั้นบ่ได้
ถ้าเป็นไปได้นั่นให้น้องบอยน่ะพายกระเป๋าตัวเฮาเอาให้น่ะพายใส่บ่าตลอดเลยโลด
อืมมันสวดเอิกเนาะ
อ่ามันมันอยู่ทางหน้าสบายอ่ะนะ
สำบาย นี่เพิ่นแม่เพิ่นอยากปะกระเป๋าเพิ่น
อันนี้บัด พายไปบัดมัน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 เป็น อันนี้บัดมันอยากรุดเมื่อไหร่มันก็รุดเลยมื้อนี้เห็นรุดบ้าเท่าไรเทื่ออะไรมื้อนี้น่ะ
บ่ถือคนดีก็ดีไปเฮ้ยบางคนมันก็บ่คิดหรอกว่าสิ
อืม
แม่น
เอาแม่นบ่คือแต่เฮามานี่เฮา
แม่น
อยู่อยู่ไสก็ไว้ใจบ่ได้แม่น
ก็บ่คิด แม่น
โอ้เฮาเห็นเฮายังเอา
อ
อยู่นำหมู่บ้า
ให้ตัว
า
นนำเพื่อนอันนี้ก็ยังเขาบ่อยู่ก็ยังเขาเข้าเรื่อยอยู่เด้แถว
อื
แม่นแม่นแม่น
บ้านพ่อหลาย
ม
ระวังตัวนี้ค่ะเออ
ไว้ใจบ่ได้เลย
ระวังเด้อ
อืม
ระวังกระเป๋าเนาะอย่าเตือนน้องเพิ่นอันนี้ก็ได้
อืม แม่นเพราะว่ามัน
เพราะว่า ให้รอบคอบหั้นนะ
หลายคนหลายคนเบิ่งช่วยกันเนาะ
แม่น
เป็นผู้เป็นพ่อก็เตือนลูกลำแน่
อืม
บ่ว่าสมมุติว่าลูกเพิ่นนี่ไปหั้นพ่อก็ต้องเบิ่งนำเขานำหั้นนะเบิ่งนำกันอา
ถือว่าจบดีเนาะ
เขาก็เบิ่ง
ออกไปเราก็
อืม
เรื่อยนี่ก็หิวเรื่อยหิวไปหาเรื่อยอยู่บางเทื่อ
จับไว้อือ
โดย
โอ้บางเทื่อ
บางเทื่อ
เนาะ
โทรศัพท์
ก็ลืมถิ่มไปแล้วพ่อหิว
อืม
เที่ยบางเทื่อก็เอาเมียไปห้องน้ำไปเลย
ไปให้บ่
เออไปเลย
ปาทั้งโทรศัพท์ทั้งกระเป๋า
เออ
ที่นี่ก็บอกให้เพิ่นใช้
<laughs>
เออ
กระเป๋าคือเห็นปะกระโตมาแบบนี้ตัวเองว่าพาปะไว้นอกโอ้โหไปแม่ว่ะ
เออ ไปเสียหันก็สิเอาหยังเลยจุนเจือกันบาด <laughs> สิ
อืม โยเนาะเออ
ยังสิทุกข์กันใหญ่
เออ
เงินไหนสำคัญที่สุด
เออ เขาบ่ดีตนเฮาได้เงินนั่น
อืมอยู่บ่คิด
อืมแม่น
เออคนที่มันสิ
คนอื่นเขาสิบ่คิด
แหละ
เออคนที่มันคิดเสียแล้วมันบ่ใจตนจ้ะละ
อืม อืมขอแต่ว่าได้เขา
แม่น ขอแต่ว่าเขาได้เงินเขาบ่ได้รู้ตัวเฮาจักดิ
อืม พวกคนเสียพวกนั้นบ่จักบาป
แม่นแม่น
แม่นแม่น
บ่จักบ่จักตัวบาปเลย
เขาบ่สนแหละนะ
อืม
เขาฮอดบ่คิดนำเจ้าซ้ำนะ
แม่น
อืม
ขอแต่ว่าโอ้ยมันปะไว้หน่อยโพดมีแต่เขาสิว่าสิแหละ
เออสิประมาณนั้นแหละ <chuckles>
เออเนาะ เขาบ่ได้สนนำเฮาได้พอเอ้ย
อืม
นั่นแหละจังหวะ
อืมเนาะ
โอ้ยเนาะเว้าได้ก็สงสารได้นางได้บาดนี่เออ
เออ
ยัง
บิดผู้นี้มันยังผู้นี้บาดเนาะตารุ
เพิ่งไห้เพิ่งห้องแล้วเราก็ได้ อืม
เนาะโอ
ตนเราเฮ็ดได้ใด
้
เราก็หัวใจรักเลยสองคนบ่ต้องพึ่งสองคน
อืม
แม่นเพิ่งสองคนในย่าง
บ่ติเราแหล
เออ
ก็เป็นสาวรักในลาวก็เนาะ
ะ
เออ
อืมฉุกเฉินแบบ
สาวรักว่าเป็น
ข้อย
นี้มัน
แม่ยิง
ก็เห็นเราก็ลูกก็มีความอบอุ่นดีเลยอยู่กับลูกเราสองคนก็ได้
ก็ยากเด้ อืมๆๆ
เราก็มีความร่าเริงดีอยู่
อืม บ่คำว่าลูกบ่เป็นหันบ่เป็นนี่ก็มีความสุขเลยคนเฮากะ
เออ แม่น
โอ้บ่มีเงินก็อยู่ได้แหล้วเนาะเออ
เออบ่มีเงินก็อยู่ได้ขอแต่ว่า
เจ็บเป็นนี่ติเจ้า
อยู่ดีมีแฮง
อืม
มาเอาเจ้าเนี่ยเรา แบบหนักไปแล้วก็สุดเลยแล้วก็ได้
อืม
แม่นเบิ่งสีหน้าเอ้ยนางก็แบบ
แบบหน้าเราหน้าเราซีดเลยเออ
เออน่า
ซีด
เราบ่มี
ซีด
เลยเอ้ย
บ่
คิดหลาย
นางน่ะ
มีความสุขเลย
แน่เออคิดยันลูกบ่ส่งบ่หายแหละเนาะ
ที่ผ่านมานั่นเบิ่งหน้าตาเราก็แบบ อ่าสดชื่นที่ผ่านมาเนาะเราหากนมาสูบขาลูกเรามานี่
อืม อืม
แม่นแม่น
ขาน้องมวยมาแต่ไทยแหละเราเห็นอาการลูกเราเป็นอยู่ตลอดเลย
ยังว่าเรา พอไปแต่มื้อนั้นเราเกรงใจก็บ่ต้องเกรงใจดอกก็ข้อยก็อยู่บ่เป็นหยัง
อืมๆๆ อืม
อืม
ก็ข้อยนอนก็มันก็มีหลายคนเนาะ
อืมอืมอืม
โดย
เพิ่นไปเพิ่นก็ยังว่าโอ้ยเกรงใจตาดองลูกว่าพอทนได้
อืมอืมอืม
อืม
แล้วก็คิดว่ามันสิบ่เป็นหยัง
โดยโดย
ก็แม่นอยู่เกรงใจเออ
บอกเขาว่ามันเกินไปกับพาไปโลดเฮาก็อยู่เฮือนเฮาก็อยู่ไปสิแหล้วเนาะ
เออ แม่
อืมก็เบิ่งให้อยู่
อันนี้นี่มันแต่สามโมง
อืม
แล้วก็แล้วก็ชวนลูกหลายๆเที่ยวแล้วล่ะ
อืม
อื
บอกฟังก่อนแม่ฟังก่อนแม่
อืม
มแล้วก็พยายามชวนลูกอยู่
อืม
เออ
เนาะ
คนใจดำเลยนะเนาะ
บ่
เออ
อืม
กับลูกก็เป็นคนขะอัน ว่าง่ายๆกับแบบคือเราเว้าหั่นแหละย่านเข็มคือว่าหั่นแหละ
อืมเอามาซักโอ้
คำบ่อีดีเราบัดบ่ไปว่าซั่นซะ
เออ
อื
เขาว่ายังเจ็บอยู่แม่ซักซักคืนนี่เพิ่นว่ายังเจ็บอยู่แม่ซักสองเข็มยังเจ็บอยู่จ้ะ
มยากเด้ถ้าเว้าซั่นน่ะ โอ
ฟังมึง
้
อืม
ก่อน
อืมอืมอืม
มันย่านเข็มนั่นแหละ
อืมๆๆย้านเข็มเนาะ
อืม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 น้องเพิ่นน่ะย่าน
เออ
เออ
เข็มเนี่ยก็เลย
ตีของเช้านี่ก็มาซักกันจนน้อง
คำบ่
ออยเอา
คำบ่อีดีเราบัดบ่
เออ
เออ
อยากไปว่าซั่นซะ
เออเว้าแล้วพออยู่ได้ก็อยู่ไปอ
อันนี้
ดเอา
อืม
มันย่านบ่ได้แล้วนี่
อืม
ยันอดบ่ได้แล้วเบิ่งคักแล้ว
มันเบิดความย่านแล้วเออ
อืมๆๆ
เห็นน้องเพิ่น
อืม
แม่เพิ่นโชว์มาก็นี่จนว่าสิล้ม
จั่งใดก็รอเบิ่งเนาะถ้าว่าเรานั่นก็คือเว้าหั้นแหละ
อืม จักสิมาเหิงมาง่ายเนาะมันก็
บ่รู้เนาะ
โรงพยาบาลนี่ก็คือสิไกลเติบตินำบ้านนี่ก็เนาะ
จังคอยก็บ่เห็น <laughs>
นั่นแหละว่าเฮาก็บ่ได้พูด
เขา เขาก็สิให้นอนนอนพัก
ฮะ
คลินิก
หั้นแหละเนาะ
โค้งโรงหมอน้อย
อื
โอ้ทางทางมาพุ่นเนาะ
ม อืมๆ
ก่อนฮอดบ้านดงมะเงียวหั้นนะ
อืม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  โดยโดย
อืมถ้ายามมื้อค่ำได้ก็แวะเบิ่งเนาะ
อ่าคำยังบ่ค่ำก็เขาเพิ่นยังบ่มาก็สิได้แวะเบิ่งเพิ่นอยู่เพราะว่ามันอีกอย่างก็ทางเมื่ออยู่เนาะ
แม่นๆ
อืมทางเมือง
อืมอืมอืมโดยโดย
ๆอืมๆ
อ่ะจังใดก็มีแต่ว่าเฮาก็สิได้กลับปะเลยเสียเด้อพ่อเด้อเนาะให้พ่อมันพักผ่อนเนาะอ่ะ
เออ เอาโชคดีโชคดีเออสบายดี
โดยสบายดีเด้อโดยโดย
ได้แล้ว
ยังบาดนี้
ผัวเมียมาอีกแล้ว
สีหมาเนี่ย ยายมา
<laughs> ขายได้บ่ขายได้บ่ ฮะขายประตูได้บ่ โอ้ยกระบะกระเบาะเด้บาดนี้อองกันไปอองกันมาอยู่นี่เนาะ อึบอึบอึบโอ้ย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 
อ๋อเปื่อนที่ผ่อน นี่จ้ะ
อืมคือบ่ล่างขาแน่นะอีล่า
เหยียบขี้ดินเลย
ยันไหม
โอ้อายามันบ่เป็นหยังโอ้ย
มาเนาะเนาะ
เอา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 คอยเด้อคอยเด้อ อืมอืมอืม
เสโซ่แล้ว
บ่ทันได้เจ็บก็สิโซมกันเลย
เฮ้ยขี้ดินมันกูเป็นโรค
โย บอก เบิ่งเมียหั่นแหละล่ะเอ้ย
เอาพ่อยปัดเด้อ
อืมอืมอืมเอาเอาส่งนี่ก็ยังบ่ทิ่มอยู่
บอกแล้วอันนี้ส่งเพิ่นตั้งแต่ทะลุล่มบ่ได้นี่
รวมถึง ที่สอง
อ๋อก็
ตัวนั้นก็ยังนะในส่งอีกอีกตรง
อืมอืมอืมเด้ออ่า
มันอยู่บ้านไปเลย
นี่เด้อบัดนี้ทางเอื้อยสิบอกคุณเจ้า อันกระเป๋าเจ้าน่ะเป็นเงินเป็นหยังนะให้อันน้องบอยสาถือนะน้องล่ะ
อื้อห้องบอยเพิ่นถือจะเพิ่น
เอาเอาเงินน่ะใส่กระเป๋าน้ำบอยนั่นเอาเงินน่ะใส่กระเป๋าตัวนี้
กับป้าคือกันเอ้ย
ป้าเรื่องหัวออกเนาะมัน
บ่ให้
เฮาบ่ได้เอา
นี่นะ
ให้พายนี่ซะล่ะ
อย่ากินส้มสิเจ็บท้อง
พายใส่อันบ้าตลอดสิรถหลาย
โอเค
เอากินแน่สะ
เด้อ อืมอืมอืม
โย่ โอ้ยขาดเอาจะไปของน้ำนะ
<laughs> ตัวเองกินไล่เมียสิกินมันยากขาดแล้วเมียเข้าห้องน้ำอืม
ไม่ได้คนกินไม่ได้
เออไปสามีแต่ว่าเอื้อยสิบ่ได้มาบ่อื่นเด้อ
โดย
มีแต่ว่า
เมื่อไร
เออเอื้อยก็สิได้เมื่อแล้วก็สินั่นก็คำมันบ่ค่ำสิแบ่เบิ่งไอ้นางอยู่ห้องหมอนี้
เพิ่นโทรมาบอกเลยบ่
บ่ก็คือเราสิไปคลินิกนี่มันสิบ่ได้ไปไกลดอกเอ้ยว่ะ เพราะว่ามันก็ทันหันเลยเนาะ อืมอืมโดยไปกลับปะได้ซะเด้อ อืมสบายดีล่ะ โดยสบายดีน้องบอย
สบายดีมีเมียน้ำได้
อืม เดี๋ยวโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะจังไดก็จบคลิปก่อนไปพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะโดยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสบายดีวัดสุขสุขคนเด้อ